ลำดับของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์หรือ order of operations ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือถ้าแปลตรงๆแล้ว order of operation เนี่ยมันคือลำดับของการดำเนินการ แต่ว่าเราเพิ่มคำว่าทางคณิตศาสตร์ด้วยเพราะว่าเราเจาะจงว่ามันกำลังกล่าวถึงวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการดำเนินการว่าเวลามีเครื่องหมายบวกลบคูณหารเนี่ยเราจะทำอันไหนก่อน อันไหนหลัง ซึ่งเราต้องเข้าใจหลักนี้เราจะได้ทำได้ถูกต้อง ซึ่งหลักนี้เราจำง่ายๆว่า pemdas หรือเราจะจำเป็นคำพูดก็ได้ว่า please excuse my dear Aunt Sally เราจะได้จำได้ว่ามันคือ pemdas หรือจะจำ pemdas ไปเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้มันจะบอกว่าทำอันไหนก่อนอันไหนหลัง ซึ่งนั้นเราก็ต้องทำ P ก่อน P E M D A S P parenthesis ก็คือวงเล็บเราต้องทำวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรกถ้าเจอวงเล็บ แล้วก็ถ้ามี e ก็คือ exponent ก็คือตัวยกกำลัง ถ้ามียกกำลังก่อน ก็ทำตัวยกกำลังต่อมา แล้วก็ multiplication ก็คือ m ก็คือการคูณ division ก็คือการหาร addition คือการบวก subtraction คือการลบ นั้นถ้าทำเป็นลำดับแล้ว ถ้าเราพบแล้วเนี่ย ถ้าเราเจอทั้งหมดสิ่งเหล่านี้เนี่ย เวลาทำเป็นระดับเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ต่อมาก็ทำตัวยกกำลัง ต่อมาก็ทำการคูณ ต่อมาก็ทำการหาร ต่อมาก็ทำการบวก แล้วก็ต่อมาก็ทำการลบ โอเค เช่นอย่างตัวอย่างแรกเนี่ย2บวก3คูณ4เนี่ย จะเห็นว่ามันต้องทำคูณก่อน แล้วค่อยทำหาร แล้วค่อยทำบวก แล้วค่อยทำลบ นั้นเราก็ต้องเอา3มาคูณ4ก่อน ก็จะกลายเป็น12 แล้วค่อยมาบวก2ก็จะเป็น14โอเค หรืออย่างข้อนี้ตัวอย่างที่2 เห็นว่ามันมีวงเล็บ แล้วก็มียกกำลัง ซึ่งถ้าจำได้ทำวงเล็บก่อน แล้วก็มาทำยกกำลัง ก็จะกลายเป็นทำวงเล็บก่อนก็เป็น6บวก2เป็น8 ก็จะได้เป็นอันนี้ แล้วก็ทำยกกำลัง 2 ยกกำลัง3ก็ได้เป็น8โอเค แล้วก็จะเห็นว่า3มันคูณกับ8อยู่ อันนี้มันถ้าทำแบบนี้คือมันกำลังคูณกันอยู่ แล้วเราก็ทำคูณ ก็เป็น24 นั้นก็จะเป็น8ลบ24ลบ2ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเอา8มาลบ24เนี่ยก็ได้เป็นลบ16แล้วก็ลบ16ลบ2เนี่ยก็เป็นลบ18แล้วก็ตอบเป็นอันนี้โอเคตัวอย่างที่3ก็จะเป็นอันนี้เห็นว่ามันมีหลากหลายเลย เช่นว่ามันไม่มียกกำลัง มันก็ต้องทำอะไรก่อนทำวงเล็บยกกำลัง คูณหารบวกลบ โอเค ฉะนั้นถ้าอันนี้มันไม่มียกกำลังเราก็ทำในวงเล็บก่อน จะเห็นว่ามันมีวงเล็บ 2 อันนั้นเราทำวงเล็บในก่อน มันก็จะกลายเป็น9ลบ3ก็เป็น6โอเค แล้วก็ ในวงเล็บเนี้ยทำในวงเล็บนี้ก่อน มันก็จะกลายเป็น มีหารกับบวกในวงเล็บเราทำหารก่อน มันก็จะกลายเป็น 16 หาร 12 หาร 6 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 ก็ทำในวงเล็บเสร็จแล้ว เราค่อยมาทำคูณ ก็เป็น 4 คูณ 4 ได้ 16 เราก็จะตอบเป็นประมาณนี้ โอเค ซึ่งถ้าเราทำเป็นลำดับนี้เราก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรื่องของ order of operation.